ช็อตเด็ด e-sport ในวันนี้มาพูดถึงประเด็นของ Valorant นะครับ กับหัวข้อที่หลายๆ คนบอกกันว่า พี่ม่อนเยสเล่น Duelist อย่าง Raze ไม่แข็งนะ ก่อนหน้านี้ครับในเกมที่ Paper Rex เนี่ยครับไปเจอกับทีม Heretics หรือ ที เอช เนี่ยหลายๆคนมองว่าช็อตที่พี่ม่อนแกโดนสอยครับเล่น Raze แล้วแกมึนๆ งงๆ กงๆครับก็บอกว่าพี่ม่อนเนี่ยอย่าเล่นเลยตอนนี้กลับไปเล่น Omen ตอนถนัดเถอะไปจ่ายของเถอะจากช็อตนี้ครับ
Battle line's drawn, Rocket sent fly, no! Denies! And it's Heretics! They reign supreme!
Enemy remaining.
Dodge, duck, dip, weave his way. Look at him pushing there off the back of the paranoia. He slides underneath Moyet, shoots him
One enemy remaining.
right in the perineum.
Go again!
<laughs>
Go again, I?
It's, and I think as well,
นั่นไงพูดง่ายๆก็คือคนในโลกออนไลน์เนี่ยเริ่มหมิ่นพี่ม่อนแล้วล่ะ อย่างไรก็ตามครับในค่ำคืนที่ผ่านมาในรอบหลังจากที่ Paper Rex ผ่านทีม Heretics มาได้แบบสุดมันนะฮะ วันต่อมาในเกมที่ Paper Rex ต้องมาเจอกับทีม Karmine Corp ครับ หรือว่า เค ซี เนี่ยนะฮะ เจ้าถิ่นจากยุโรป พี่ม่อนแกโชว์ให้เห็นนะว่าการเล่น Raze ในระดับสูงเป็นยังไง จากช็อตช็อตนี้
This is dangerous. And now Monyet's got to know there's something over here. What the hell was that? The paranoia is going to go. Was one of the players ahead of it. I'm waiting to see. Oh my God! Oh, come off it! What is going on? Monyet flies through the air, finds all three of them, and the site's theirs! I can't believe it!
One enemy remaining.
This guy is just unreal. What a round from him.
A flawless in response. Extra boost in midair from the showstopper being shot down.
Baby, uh, show me this again.
He did, yeah, he got an extra boost off it. That is wild.
That.
Almost like a second satchel.
Yeah.
Last!
That laugh is terrifying.
ช็อตนี้ก็ยังมีน้องๆหลายคนบอกพี่ม่อนเอ้ยพี่อ่ะยิง ulti ไม่โดนเลยยิง ulti โดนก็เก็บไปแล้ว จริงๆมันไม่ใช่ครับ คนที่ไม่รู้จะไม่เข้าใจฮะว่าการเล่นแบบนี้เขาเรียกว่าการเล่นในระดับที่สูงมาก จะต้องเป็นผู้ใช้คุณไสยที่ระดับแบบผู้ที่ถูกเลือกนะ อย่างสุคุนะนะ
กลางอาณาเขต อารามสงฆ์ซ่อนมัน
แล้วก็สุคุนะในตัวต้องตื่นขึ้นมาก่อนนะ อย่างพี่ม่อนช็อตนี้ครับสุคุนะแกตื่นแล้วไง โดนกดดันจากเกมก่อนหน้านี้ จะเห็นเนี่ยฮะว่าแกตั้งใจนะฮะช็อตนี้ไม่ได้ฟลุกนะครับ คือจริงๆอ่ะถ้ายิงไปตรงๆอ่ะศัตรูอาจจะอ่านทางออก เพราะศัตรูก็เป็นผู้เล่นในระดับสูงนะ วิเคราะห์แบบจริงจังเลยฮะ แกก็เลยใช้วิธียิง ulti ครับเพื่อให้ตัวเองลอยอยู่ในอากาศได้นานขึ้นกว่าเดิมครับ เพื่อเขาเรียกว่า Rocket Boost นะ หลอกล่อครับ จากนั้นก็ใช้อาวุธปืนในมือครับยิงเก็บไปเนี่ยครับเป็นการเล่นในระดับที่สูงมากไปฝึกตามกันได้ครับตอนนี้นี่ครับเพื่อเคลื่อนที่มาในเป้าหมายที่ตัวเองตั้งใจไว้ครับ แล้วก็เก็บศัตรูไปในมุมมองที่เป็นมุมอับของศัตรู ช็อตนี้ทำยากมากครับ จะต้องเป็นผู้ใช้สุคุนะเท่านั้นนะที่ทำได้แบบพี่ม่อนเย็ดนี่แหละครับ ว่าแล้วครับใครที่หมิ่นพี่ม่อนไว้อย่าลืมนะ ไปกรอกใบขอขมาแกด้วยล่ะ เพราะว่าพี่ม่อนบอกเลยครับว่าแกของจริงนะจ๊ะ